สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ช่วงนี้อ่าเอสิยากน้อยๆเนาะจ้ะเฮ็ดงานเนาะคิดฮอดทุกคนเด้อจ้ะเดี๋ยวเอ่อมื้อนี้ถ้าเอเฮ็ดงานเลิกไว เดี๋ยวเอ่อเอจะฟ้าวกลับไปเยี่ยม ไปชม ทุกๆบ้านเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็คือมาเว้ามาบอกไว้ก่อนเนาะจ้ะเพราะว่างานช่วงนี้งานหลายขนาดเลยเมื่อคืนก็ไปเฮ็ดมาแล้วก็ตอนเช้าก็มาเฮ็ดเอ่อโรงเรียนต่ออีกเนาะจ้ะ แต่ก็สิไปหาพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะเด้อ ขอแบบว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอ่อ อย่าพึ่งฟ้าวหนีจากกันเนาะจ้ะเนาะอันเอก็ขอเวลาอีกหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะกำลังสิพยายามกลับไปตอบคอมเมนต์แล้วก็กลับไปหาทุกบ้านคือกันเนาะจ้ะเนาะตอนนี้ก็คือ มื้อเช้านี้ก็มาเฮ็ดตอนฟ้าวมาเฮ็ดตั้งแต่หกโมงเช้าเนาะจ้ะเนาะทันได้แล้วเนาะจ้ะแต่ว่าถ้าเสร็จก็ กะสิฟ้าวกลับบ้านไปตอบทุกคอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะแล้วก็สิไปยามเพื่อนๆเอ่อ ทุกบ้านนำเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ ฝากเอ่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนเด้อจ้ะอย่าพึ่งเอ่อถิ่มอย่าพึ่งปากันเด้อ อัน <laughs> ว่าสิไปถ่ายหลายอย่างเลยอยู่บ้านน่ะผักกำลังออกเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเอ่อสิพา ไปชมสวนชมหยังต่อเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ตอนนี้เอ็มเข้ามาเฮ็ดงานอยู่ในเมือง เอ่อก็บ้านกับบ้านกับเอ่อ หม้องเอมาเฮ็ดงานนี่มื้อนี้มาเฮ็ดอยู่โรงเรียน <coughs> มื้อคืนเฮ็ดอยู่บ้านคนแก่เนาะจ้ะ ช่วงนี้อะงานมันหลายเนาะก็คือเอาไว้ก่อนเนาะ มื้ออื่นสอบ <laughs> บ่อยากพากเลยจ้ะ <coughs> หนังสือก็บ่ได้อ่านก็สิแบบว่า จับจูดเอาเลยจ้ะจับจูดแล้วก็แบบไปสดๆเลยแบบ ตายเป็นตายเนาะจ้ะ <laughs> บ่อยากบ่อยากเว้าเลยจ้ะแบบว่า สู้เนาะจ้ะสู้ไปนำกันเนาะ ขอบคุณทุกคนเนาะจ้ะเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้ะแต่ว่าเอสิไปหาทุกบ้านเลยจ้ะมื้อนี้ล่ะมื้อแลงนี่ล่ะสิพยายามไปหาให้ได้หลายที่สุดเนาะจ้ะเนาะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปนำเด้อสวัสดีจ้า